ตนาติมันเย
ภกันทจินัง
กินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญา ยามัญญาสตุคเมชัยยมาตายถานิยัง ตังอายุสาเอกปุตตมนุรังเกเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโรกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวัสยาโนวายาวตาสวิกตมิโตเอ สติงอธินทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจะอนุปคัมมสีลวะทัสเนนะสัมปันโน
กาเมสุวิ
นัยเกทัง
นาหิ
จาตุคาปัสสยังปุณเรติติ ปาเคหิเมเมตังเมตังเอระปะเทหิเมชาพยาโปเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจาปาทะเกหิเม
เมตัง
เมตัง ทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังพะหัวปะเทหิเมมา
มัง
อปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโก
มามัง
จตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพะหัวปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพปัทรานิปัสสันตุมากินจิปา
ปมา
ขมาอัปปมาโน
พุทโธ
อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุนนาภีสรภูโมสิกากตา
เม
ราคากตาเมปรินปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันสัมมาสัมพุทธานัง ศีลคุโนสัจจังโสจยโนทยาเตนะ
สัจ
เจนะกาหามิสัจกิริยามโนตรังอาวันชิตวาธรรมปรัง
สริตวา
ปวกพระเกชิเนสัจพลมวาสายสัจกิริยามกาสหังสันติปังอปัตตนาสันติปาทาอวัญ
จนา
มาตาปิตาชนีขันตาชาตเวรปฏิกรรมสหสัจเจกเตไม
หัง
มหาปัจจริโตสิขีวาเจสิโสรสกเรสานิโอทกัง
ปั
ตวายทาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมีติ ตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสาน
โท
ปาปะคะโหตุนสุปินานอาการตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณา
สสันโท
ปาปะคะโหตุนสุปินาอาการตังธรรมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนา สกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินานอาการตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ ทาบลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังปันธามิสาภโส ติมังยามปิชเนหิปะทัม อิติวันนิตังการิตังมาชิมาราเมจน หิปทุมาณตังทีปัง ทังปฏิทันจะชนานังอาทัสสะทกังทีปตุปาทิสาการเรเนตวะโพชยามิหังอิจิตัง ติตังไมหังขีปะเมวะสมิชตุ
อันธรรมยังอธิตาปเวกนาปะ นามะเส
อาชมยาอปจเวคิตวายังจีวรังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหาสะปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง จมยาอปจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนมัทายนมันดนายนวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายา วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวาจตาจะสุวิหารโรจาติ อาจมยาอปจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณาสาปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา
ยาวา
เทวาอุโตปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาทัง อาชมยาอปจเวกิตวายโยคิลานาปัจจยเพสชปริขาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปชาปรมตายาติ
อันธมยังอุทิสนาติสานกาตโยปนามาเส
อิมินาปุญญากเมนะอุปัชฌยาคุณุตระอาจาริยุปการะจมาตาปิตาจยตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาลาจาอินทาจตุโรกาปราจเทวตายโมมิตามานุสาจมาชตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีหุนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตังเตตุกิปังปะเปทโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจกิปะหังสุราเพเจวตันอุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานะโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวยัต ชาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาละพันตุโนกาสังกาตุนจวิเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาธัมโมนาโทวารุตตโมนาปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา สวันทามิพันเตสัพพังอปรัทางคมทะเมพันเตมยากตังปุญญาสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหัง ตาพังสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ